ทำอะไรกันครับเนี่ย แล้วกางแขนทำไมกันครับจะบินแล้วเหรอครับ
โอ้โหพี่จะบินแล้วพี่
เฮ้ยผมเข้าแถวด้วยดีกว่า เขาแจกของเขาแจกของแจกของในเมืองแจกของในเมืองต่อแถวเว้ยแจกของในเมืองเว้ย เฮ้ยไปตามพวกข้างหลังมาเขาแจกของเนี่ย เฮ้ยเขาแจกของเว้ยแจกของต่อแถวแจกของแล้วเพื่อน ต่อแถวแจกกาชาเพื่อน
แจกของแจกของเฮียต่อแถวเฮียแจกของแจกของ
ไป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 แล้วก็อย่าแทรกอย่าแทรกครับอย่าแทรกครับ
พี่คะใครไม่เกี่ยวช่วยออกหน่อยได้ไหม
ไม่ผมมารับของ
อันนี้ไม่ได้แจกของอะพี่
ผมมารับของครับเอาไม่ได้แจกของเหรอครับ
เสียงดังคนอื่นเขาฟังเล่ดีไม่รู้เรื่อง
อ๋อขอโทษครับอ๋อผมนึกว่าแจกของไงครับ
เป็นรุ่นใหญ่ของเมืองนะเนี่ย
อ๋อไม่ผมดังเหรอ
ไอดีเลยนะไอดี5ครับ
ไอดี5ใช่ครับอันนี้ชื่อแก๊งอะไรเนี่ย
พี่คายอมยิ้มก่อนมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะพี่
ได้
พี่พูดแบบ อย่างเงี้ยพี่
1315เฮ้ยเดี๋ยวผมโทรหาลูกน้องก่อน
เออโทรหาลูกน้องขึ้นแก๊งตีแม่งเลยไปไปไป
มาตีมารออยู่มา
ไอ้ยา นี่ไงหมัดหมัดโดนหมัดโดนหมัด
1178พี่เป็นอะไรมาก
เป็นคนหล่อครับเป็นคนหล่อผมแค่มาเล่นปกตินะ ฮะแก๊งปราบเบียวครับแก๊งปราบเบียวครับแก๊งปราบเบียว แก๊งกอไก่ปราบเบียวครับ
ไม่เบียวเลยป่ะอันนี้เบียว
ไม่เบียวครับนี่หมัดโดนหมัดครับไม่เบียวเลยครับ
ไอ้พวกทำไมนายมันถูกใจเราวะ เออผมถูกใจนายวะพวก
เพื่อนเราแม่งสุดอยู่แล้วผมไม่เห็นต้องมีแก๊งเลยอ่ะแต่แบบ ผมก็เฟี้ยวได้อ่ะพี่ด้วย
ไม่ได้ถาม
อะไรครับผมไม่ได้บอกเลยอุ้ยเสือก อุ้ยเสือกเราคุยกันสองคนน้องๆเนาะ
ไปนักกันแหน
เออแล้วก็คุยกันสองคนเออก็มีคนอื่นก็อยากคุยด้วยเออก็เข้าใจแหละก็เข้าใจว่าอยากคุยด้วยน้อง ก็บอกพี่ดีๆก็ได้ก็เดี๋ยวคุยด้วยให้ ไม่ใช่แบบเอ้ยอยู่ดีๆอยากคุยกับเขาแบบสอดเข้ามาเฉยเลย
พี่เหงาบอก
มึงฟังเสียงกูเหงาปะล่ะ มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรมึงเป็นพระองค์พระเอกอะไรมึงเนี่ย
แล้วไปเพื่อน
ฮะเอามึงเป็นพระเอกอะไรน้อง เสียงมึงยังไม่มีเลยมึงจะเป็นพระเอกอะไรน้อง
เป็นผัวมันไอ้เหี้ยชัวร์ผัว
เฮ้ยมึงสั่นอยู่วะเนี่ยมึงเอ้ยขอโทษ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 กูไม่ได้ตั้งใจมึงจะมาขัดรถกูทำไมไอ้โง่ เอาโดนกูโดนกูเอางงฟังไม่ทันโดนกู เจอกูแรปไปงงไง
ฟังควายไม่ทันเลยพี่
แสดงว่ามึงฟังควาย
ใช่
มึงก็เป่าควายอ่ะมึงก็เป่าควายอ่ะ
ไอ้นี่สงสัย
ก็นี่ไงมึงก็คุยกับฝูงมึงดิเนี่ยข้างบนน่ะเออมึงก็คุยกับฝูงมึงดิ มึงไม่ไหวหรอกไอ้น้องไม่ต้องมาทำทรงไอ้เหี้ย
พี่พูดอะไรอ่ะ
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยขนาดกูพูดมึงยังฟังกูไม่ออกมึงคนไทยปะเนี่ย มึงคนไทยปะเนี่ยคนไทยปะเนี่ยเฮ้ยฟังไม่ออกไอ้เราคนไทยปะเนี่ยมึงอ่ะเฮ้ย
ไอ้ควายลาว
ไปสปายเป้กับเวียดนามไปมึงอ่ะสปายเป้กับเวียดนามไปไอ้โง่
มึงขึ้นสภากูไปสภากู
มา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 ปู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 มาสภามามามาไปแจ้งสภามามามาอะไรอะไรอะไร
มาเว้ย
ไอ้หมาละเอ๊ะเอ็งเอากระดูกหมาหมามันไล่นะเอ็งเห็นนะเอ็งเอากระดูกมาเหรอเฮ้ยเอ็งเอากระดูกตามมาเหรอน้องทำไมหมาไล่กัดอ่ะเอาโดนแบนรถไอ้เหี้ย
ข่วย
เฮ้ยแล้วผมไม่ได้เลื้อนอะไรนะเว้ยแล้วมันจะไปแบนผมได้ไงวะเออผมเลื้อนอะไรอ่ะผมแค่ขับรถเอาแทงกูแบนกูเข้าใหม่กูเข้าใหม่ <laughs> วันนี้ไม่มีตึงๆเหรอตรงเนี้ยแบบไม่มีมาสะกิดนิดนึงแล้วร้อนดิ้นเหมือน
มาอีกมาอีกแล้วเหรอ
อะไร
กลับมาอีกแล้วเหรอ
เข้าเลยเหรอก็บอกแรกอ่ะ
ไม่รู้
เลื้อน
มันเลี้ยนผม3-4 วันแล้วเนี่ย
ก็มึงเปรี้ยวอ่ะ
มันไม่โดนแบนสักทีเนี่ย
โอ้โหระดับนี้แล้ว โอเคนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเล่นแบบเต็มระบบผมขอแนะนำร้านพิกกี้สโตร์มีโปรเสกอาวุธพร้อมปลดแบนได้ทุกประเทศและโปรอีกมากมายให้ได้เลือกใช้รับรองเต็มระบบแน่นอนหรือถ้าใครชอบแบบครบจบเต็มระบบทางร้านได้จัดเซตรวมไว้ให้แล้วแล้วถ้าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดเข้าไปใช้กันเยอะๆนะครับที่พิกกี้สโตร์ร้านกูพิกกี้สโตร์เรื่องกันตลอดแล้วพวกกูมีโปรสัตว์แล้วกูไม่ได้โมไอสัตว์ทุกประเทศพวกกูโชว์เลือนเต็มระบบไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูตบ เลือนพวกกูเลือนกันตลอดบอกไอพวกกระจอกเดี๋ยวมึงกลายเป็นศพ